ธรรมพัฒน์วันที่1พฤศจิกายน ก็ พอดีวันนี้นั่งรถแล้วก็ พิจารณาว่าไฟเลี้ยวของรถยนต์เนี่ย ไม่ได้สร้างขึ้นมาเฉยๆ แต่สร้างขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แต่ก็ต้องทราบว่าไม่ใช่ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็จบ แต่ว่า ถ้าไม่ใช้หรือใช้ไม่ถูกก็ให้โทษเช่นกัน การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นก็เป็นโชคดี คือมีโอกาสที่จะดำเนินชีวิตให้ปลอดภัย ห่างไกลอบายได้ มีสติปัญญาที่จะพัฒนาตนให้ข้ามพ้นวัฏสงสาร คือวังวนแห่งความทุกข์ได้ แต่ถ้าไม่ใช้คุณสมบัติที่มี หรือใช้ไม่ดีไม่ถูกแล้ว ก็จะให้โทษยิ่งกว่า ไม่ตีไฟเลี้ยวอย่างเทียบไม่ได้เช่นกัน ก็ฝากให้คิดพิจารณาดู เจริญพร